สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ก็เอางัวออกจากคอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ทั่วทุ่งนาหลังจากฝนตกนะครับ ก็มีหญ้านะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หญ้าสีเขียวงอกขึ้นมาตามท้องพื้นนานะครับ นี่ครับ หญ้าสีเขียว กะลูกเขาเนี่ยนะพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดให้ดินชุ่มชื้น นี่ยังมีความชุ่มชื้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นอาหารงัวควาย สัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับ นี่หญ้าสีเขียว เบี้ยเล็กๆ น้อยๆ นี่ คันฝนตกออกมามันเกิดแล้ว โอ้ งัวควายอุดมสมบูรณ์ทั่วทุ่งนานะครับ พี่น้อง ฝนตกมางวดเมื่อกี้นี่ ซ่อยเหลือได้หลายนะครับ พี่น้องเกษตรกร มีหญ้าอ่อนๆ นะครับ ให้งัวควายกินนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ผมว่าหลายๆ พื้นที่นะครับ ก็มีหญ้าแบบนี้กำลังงอกขึ้นนะครับ บางพื้นที่ก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันอาจจะบ่ทันเกิดก็ได้ แต่ว่าหม่องนี้นะครับ ก็คือว่ามันมีเบี้ยหญ้าเก่ามันหลายนะครับ นี่มันก็เลยงอกขึ้นมา บ่ว่าจะเป็นที่สูงๆ นะครับ อยู่นำคันแทนาแบบนี้ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ นี่มันจะมีหญ้าสีเขียวขึ้น งัวควายกิน นี่คือหญ้าลูซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หญ้าลูซี่ปลูกเทื่อเดียวนะครับ งัวควายกัดกิน มันก็แตกออกใหม่ นี่ครับ ใครอยากปลูกหญ้าให้งัวควายกินนะครับ ผมแนะนำปลูกหญ้าลูซี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ นี่บ่ต้องไปตัดไปบดให้มันยาก ปล่อยมันผูก ปล่อยมันไว้ก็ผูกมันไว้กินเลยเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ นี่มันกิน เฮาหดน้ำมันก็จะออกเรื่อยๆ นะครับ ปีต่อไปนะครับ ผมก็จะหว่านหญ้าลูซี่เด้อพี่น้องเด้อ ไถแล้วหว่าน ปนกันกับเม็ดมะข้าวโพดนะครับ อาจจะได้ช่วงระยะสั้นๆ นะครับ ระยะสั้นก็คือ ช่วงฤดูแล้งนะครับ ฤดูฝนนี่หญ้าบ่อึดดอกพี่น้องเลยนะ ผูกไว้นำเลาะข้างคลองนะครับ หรือไปตัดหญ้ามาให้มันกินก็ได้นะครับ เน้นอาหารเสริม เลี้ยงงัวแบบผมนี่ ผมเน้นอาหารเสริมนะครับ นี่คือผักส้มผักขมนะครับ ผมจะพามาเบิ่งว่ามันกินบ่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่คืองัวผมเป็นงัวไทย งัวพันธุ์พื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่มันกินผักส้มผักขมดีมากเลย งามพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ผักส้มผักขมแถวนี้ เดี๋ยวมันกินแถวนี้จักหน่อยผมก็จะมาย้าย นี่ครับ อ่อนๆ นี่ครับ มันกิน ถ้ามันหิวมันกินเบิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือมันตั้งท้องนะครับ บ่โดนลูกน้อยมันก็จะออกมาแล้วนะครับ นี่ผมเอามากินแถวนี้นะครับ ส้มผักขมอีกประมาณช่วงสายๆ นะครับ ผมก็จะไปย้ายมันไปผูกไว้หม่องที่มันงามๆ พุ้นนะครับ นี่ตรงเพิ่นน่ะปาดมะเขือใส่นะครับ มันเป็นปุ๋ยชั้นดีเนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมผูกมันไว้แถวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ อีกจักหน่อยนะครับ คันมันบ่กินตอนนี้ มันแก่เด้อพี่น้อง แล้วมันเป็นดอก มันก็จะบ่กินครับ มันแข็ง เพราะว่าตอนนี้ผักส้มผักขมบ่ทันเป็นดอกนะครับ งัวตัวนี้นะครับ อยากเลือกหญ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งัวไปเลือกหญ้าก็คืองัวซาโลเล่นะครับ นี่เขาบอกครับ มันกัดกินผักส้มผักขมดีมากเลยนะครับ นี่ แต่ว่าระวังไว้นะครับ งัวมันย่างหมุนไปโลดเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ กำหนดคลอดของงัวผมตัวนี้ วันที่ 20 เด้อพี่น้องเด้อ นี่วันที่ 20 ปลายๆ นี่แหละครับ ผมคิดว่าบ่โดนมันก็จะออกนะครับ นี่ครับ กินหญ้าดีขนาด ตัวผู้ยิ่งกินดีเด้อพี่น้องเด้อครับ ส่วนนั้นพืชนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่งัวชอบกินก็คือมะเขือเทศเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มะเขือเทศปั้นออกมาใหม่ๆ นะครับ แต่ว่าบ่จำเป็น ผมบ่เอาให้มันกินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันมีพวกยาเคมีนะครับ ตกค้างนะครับ อยู่ใน ครับ พ่นยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะพี่น้อง การจะพ่นยาฆ่าแมลงอยู่ในพืชนะครับ เพราะว่าเขาปลูกขายเมล็ดมันนะครับ บ่ได้ขายลูกมันนะครับ บ่ได้ขายผลผลิต มันก็ย่อมมีอยู่แล้วนะครับ คือมะเขือเทศ นี่คือมะเขือเทศนะครับ ที่เขาบดออกมา ว่าจะผมพามาเบิ่ง นี่คือมะเขือเทศเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ ตามปกติงัวนี่จะชอบกินมากเลยนะครับ แต่ผมบ่ให้มันกินนะครับ ก็เพราะว่ามันก็มีพวกเคมีนะครับ ครับ มีผลเสียก็คือว่ามันถ่ายเหลวนะครับ ทางดีๆ แนะนำพวกกินรำข้าว กินพวกอาหารเสริมดีกว่านะครับ พวกหญ้าธรรมชาติจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามะเขือเทศมีแต่น้ำนะครับ เนื้อมันก็บ่ค่อยมี นี่ครับ หญ้าสีเขียวรำข้าวนะครับ กับฟางดีกว่าพี่น้องเอ้ย จะดีมากเลยต่อร่างกายงัวนะครับ เพราะว่าฟางข้าวมีโปรตีนสูงเด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้มันกินหลายๆ ไผยังบ่มีก็ไปซื้อมานะครับ นี่ตามเขาอัดก้อนขายก้อนละพี่น้องเอ้ย บ่แพงหรอกนะครับ ก้อนหนึ่งก็ให้มัน โอ้ ได้หลายวันพี่น้องเอ้ย ช่วงใกล้เที่ยงนะครับ ผมก็จะเอาเข้าคอกนี่พี่น้อง เนี่ย ให้มันไปกิน กินอาหารเสริม กินฟางนะครับ เอามันออกมาย่างนะครับ เพราะว่ามันใกล้คลอดลูกละ ต้องให้มันย่างดุๆ มันจะออกคลอดลูกได้ง่ายแล้วครับ เอาไปเบิ่งงัวหัวกุดนะครับ งัวหัวหยอง ซาโลเล่พี่น้องเอ้ย นี่กินหญ้าดีกว่าตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใครชอบเลี้ยงซาโลเล่นะครับ ข้อดีคือว่ามันกินบ่เลือกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย งัวตัวนั้นย่างนะครับ รอบหลัก แต่ว่าตัวนี้บ่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่กินตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เห็นบ่ครับ บ่ได้สนใจคืองัวตัวนั้นเด้อ นี่คือข้อดีของงัวซาโลเล่นะครับ กินหญ้าไม่เลือก กินอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ พุ้นนะครับ เห็นบ่ครับ ผสมกับขมถอนขึ้นมาเบิดทั้งเหง้าเลยนะครับ นี่งัวซาโลเล่นะครับ ส่วนมากจะเป็นงัวฟาร์มนะครับ เขาเลี้ยงในฟาร์มนะครับ นี่ ผมเอามาเลี้ยงขุน เพราะว่าผมจะเลี้ยงขุนไว้เบิ่งพี่น้องเลยนะครับ เพราะว่าคันมันอ้วนอุดมสมบูรณ์นี่ เบิ่งมันจะดูดี มันจะงามนะพี่น้องเอ้ย งัวซาโลเล่ ต้องมันอ้วนๆนะครับ บางคนว่าอยากไล่เสียงมันฮ้องนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับ มันฮ้องก็ซ่างมันพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นธรรมชาติของสัตว์ของงัวนะครับ บางโตก็ฮ้องเสียงดัง บางโตก็ฮ้องบ่ดังนะครับ บ่ได้อาบน้ำให้มันครับ